ความรักอันตรายครับ dark มากจริงอย่างที่ผมบอกคุณขอแบบนี้เขาห้ามเล่นกันความรักคุณรู้เปล่ามันอันตรายนะ
ทำไมอ่ะ คุณเล่น คุณใส่เหรอ
เฮ้ย บอกความรักคุณใส่มาจากไหนล่ะคุณผมเป็นคนชอบแก้แค้น
<laughs>
แก้แค้นเราต้องแก้แค้นเราจะโดนฝ่ายเดียวไม่ได้เจ็บหนักเลยนะคุณรู้ไหมคุณจา
ครับ
อืม คุณอย่าหนิมนี่คุณหนิมอะไรอ่ะคุณหืม
<laughs> เอาผมก็ไม่ได้ว่าอะไรก็เจ็บหนักอะไร
อืม อืมคุณจะเจอความ dark ของผมแน่
แต่ตอนนี้ทำอะไรอยู่ เก็บอยู่
เก็บอยู่ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมจา พชรครับ
ผม First_Chalongrat ครับ
ก็อันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกันนะครับแล้วเอา first time ก่อนได้ไหมแต่ผมขอพูดความรู้สึกก่อนละกัน
ครับ อ่า
ก็ได้มาดูก็รู้สึกว่าจริงจังมากเลยนะแบบว่าจริงจังในการถ่ายแบบสนใจรายละเอียดต่างๆในการวางพ็อปในการวางอะไรให้มันแบบพอดีเป็นธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยครับตอนแรกก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันแบบ dark dark อย่างงี้เราไม่ค่อยเจองานถ่ายแบบที่ dark dark อย่างงี้ด้วยครับไม่เจอแบบฟุ้งฟิ้งหรือว่าแบบอีกเป็นแบบเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยไปเลยครับก็ถือเป็นประสบการณ์ใหม่แล้วก็พอได้มาถ่ายจริงๆแล้วก็รู้สึกว่าเขาเรียกว่าพี่ๆหลายคนก็ทำให้เรากดดันน้อยลงมาถ่าย
อืม อืม
vlog ทำให้เรารู้สึกว่า chill มากรู้สึกว่าสนุกมากพี่ costume ก็ตลกนะ
อืม ครับ
<laughs> หลายๆคนก็ทำให้เรารู้สึกว่า feel good ในการถ่ายรู้สึกว่าเหมือนไม่ได้มาทำงานเลยเนาะ
อืมอืมอืม
รู้สึกว่าเหมือนมาถ่ายกันสนุกสนุกแล้วแบบถ่ายรูปอะไรที่เราไม่เคยทำเราก็อยากขอบคุณมากครับวันนี้สนุกมากครับ
อืม ก็วันนี้รู้สึกแบบว่าเป็นกันเองมากเลยพี่รู้สึกแบบพี่ๆทุกคน friendly มากตอนแรกผมก็กดดันเหมือนกันเพราะจริงๆผมก็ไม่ได้มีโอกาสถ่ายแบบนี้บ่อยๆส่วนใหญ่จะเป็นถ่ายแบบว่าละครซีรีส์อะไรอย่างงี้มากกว่าก็มันจะอีก feel นึงจริงๆก็ถามว่ากดดันตัวเองไหมก็กดดันเพราะเราก็กลัวว่ารูปมันจะออกมาไม่ดีเรากลัวว่าเราเฮ้ยเราตรงไหนเราไม่ได้หรือเปล่าแต่พอได้มาทำงานอย่างเงี้ยมันก็จะมีแบบพี่ๆแบบคอยเล่นแบบโบ๊ะบะพูดไม่ให้เราแบบรู้สึกแบบว่าเฮ้ยมันตึงเครียดขนาดนั้นนะครับผมว่าที่นี่ เขาดูตลกกันเขาดูเข้ากันได้นะผมชอบจังเลยแบบโบบาแบบชายเมี่ยงเชียงใหม่ชายน้อยอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าแบบไปขั้นสุดเหมือนกันนะเขาดูนะเขาน่ารัก
เนาะ
น่ารักน่ารักถ้าพูดถึงเรื่องแบบความสัมพันธ์ที่นี่แบบน่ารักมากแล้วอยากทำงานด้วยบ่อยๆครับผมแบบชอบมากแต่ถ้าเรื่องของการทำงานเนี่ยดีมากเลยผมชอบรูปมากไปดูรูปนี่คือ
<laughs> ครับ
dark คือ dark สมชื่อเลยนะพี่อยากได้ dark แบบไหน dark แบบนั้นเลย เป๊ะเวอร์ดีแบบทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยก็
น่าปิดตาเนาะ
แล้วพี่ๆก็แบบ take care ดีอะไรอย่างเงี้ยครับก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากนะครับขอบคุณจริงๆครับ
มันพอพูดถึงคำว่า dark มันพูดถึงแบบนึกถึงความมืดความแบบมีอะไรน่าตื่นเต้นน่าสยองขวัญอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าไม่ถึงกับน่ากลัวนะแต่มันแค่แบบมีอะไรให้มันน่าค้นหาอ่ะ
ถ้า dark สำหรับผมผมนึกถึงผีดูดเลือดแดคิวล่าอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบความมืดอะไรอย่างเงี้ยพอพูดถึงแดคิวล่ามันดูน่ากลัวไหมพี่แต่จริงๆก็นึกถึงผีดูดเลือดนี่แหละครับแดคิวล่านี่แหละครับ
ผมนึกถึงหนังที่เป็นโรแมนติกอะครับโรแมนติกกึ่งแบบมันจะมีความมันน่าค้นหาโรแมนติกแบบเออแบบว่าอธิบายยังไงดีอะแบบอธิบายยาก
Fifty Shades of Grey
อ่าใช่ผมจะพูด Fifty Shades Dark แบบว่าเหมือน Fifty Shades of Grey อะไรเงี้ยมันแบบน่าตื่นเต้นน่าค้นหาเวลาดูแล้วแบบเราใจเต้นไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืมครับผมก็นึกถึงหนังที่แบบเขารักกันจนเราแบบจนมันจะมีอยู่ช่วงแบบท้ายๆของเรื่องแล้วรู้สึกว่าพระเอกกับนางเอกกำลังจะขาดกันอะอะไรสักอย่างหนึ่งที่มาทำให้เขาขาดกันแล้วเรารู้สึกว่าแบบโอ้ทำไมมัน dark ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยแบบกลับมาทีอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะรู้สึกถึงตรงนั้นครับผมนึกถึงแบบความรักที่แบบมันกำลังแบบแยกออกจากกันหรือบางที่เอ้ยจริงๆ dark ในความรักผมก็รู้สึกถึงอันนี้ได้เหมือนกันนะความแบบหนักแน่นความแบบผมไม่รู้ว่าผมรู้สึกว่ามันรู้สึกถึงพลังนะถ้าพูดถึงเรื่อง dark ในความรักจริง แต่ถ้าถามว่าเรื่องไหนตอนนี้ก็ยังนึกไม่ออกเหมือนกันค่อนข้างยาก
งั้นลองนึกถึงเรื่องอันตรายที่มันดึงดูดเราดู
อืมความรักอันตรายครับ dark มากจริงอย่างที่ผมบอกคุณขอแบบนี้เขาห้ามเล่นกันความรักคุณรู้เปล่ามันอันตรายนะ
ทำไมอ่ะ คุณเล่น คุณใส่เหรอ
เฮ้ย บอกความรักคุณใส่มาจากไหนล่ะคุณ
ทำไมความรักถึงอันตรายสำหรับเฟิร์สอ่ะ
ถ้าเราไม่แข็งแกร่งพอเนี่ยมันก็ทำร้ายเราได้เหมือนกันอืมประมาณนั้น
มีเหตุผล
เจ็บหนักเลยนะคุณรู้ไหมคุณจา
ครับ
อืม คุณอย่าหนิมดิคุณหนิมอะไรอ่ะคุณอืม
<laughs> เอาผมก็ไม่ได้ว่าอะไรก็เจ็บหนักอะไร
อืม อืม
เออไปทำอะไรใครทำอะไรเราเจ็บ
เออ ไหน
พูดถึงว่าถ้าสมมติว่าเราอ่อนแอเราไม่แข็งแกร่งพออะไรอย่างนี้ความรักก็อ่ะอย่างสมมุติว่าถ้าเราชอบคนคนหนึ่งแล้วเขาไม่ชอบเราเนี่ยถ้าเราอ่อนแอมันก็ทำให้เราเจ็บแต่ถ้าเราแบบแข็งแกร่งเนี่ยเราก็จะเข้าใจแล้วว่ามันเป็นธรรมชาติอะไรอย่างนี้ต้องเข้าใจได้อืม
อืม
ผมเป็นคนชอบแก้แค้น แก้แค้นเราต้องแก้แค้นเราจะโดนฝ่ายเดียวไม่ได้ถ้าสมมติเขาทำให้เราเจ็บเขาก็ต้องเจ็บด้วยอ่ะแต่เราจะไม่ใช่ทำร้ายแบบว่าทำร้ายให้เจ็บตัวแต่ผมแบบซาดิสเรื่องชอบเอาคืนชอบแกล้งคืนอะไรเงี้ยอ่ะสมมติเรื่องแกล้งแกล้งเนี่ยเขาแกล้งมาเดี๋ยวเราจะต้องแบบได้เดี๋ยวโดนแกล้งกลับอะไรอย่างงี้พี่อยากโดนแกล้งไหมครับ
เขาเคยไหมแล้วเราเคยแกล้งเขากลับไหมคนเนี้ยเขาแกล้งเรา
เขาแกล้งผมแต่ผมยังไม่มีโอกาสครับเพราะเขาแบบใส่มายับเลยผมก็แบบได้จ้าเก็บไว้ก่อนเราเก็บแค้น dark ไว้อยู่ในใจก่อนไม่ไหวแล้วเดี๋ยวรอหาโอกาสคุณจะเจอความ dark ของผมแน่
เออแต่ตอนนี้ทำอะไรอยู่ เก็บอยู่
เก็บอยู่ครับ เก็บอยู่
อ่ะ
ความ dark ของผมนะครับ ก็จะเป็นการที่ชอบแกล้งคนอื่นเหมือนกันฮะชอบแกล้งคนอื่นแต่แบบตอนเด็กๆเขาเรียกว่าตอนแบบมัธยมเนี่ยก็อาจจะแบบ
อืมตอนนี้คุณก็แกล้ง
หมายถึงว่าตอนแบบมัธยมเนี่ยเราอาจจะมีแกล้งเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแบบรวมหัวกับเพื่อนอีกสองสามคนแกล้งอะไรเงี้ยบางทีมันก็อาจจะแบบ dark ไปอาจจะไปทำร้ายจิตใจเพื่อนบางคนไปก็ครับอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นจุด
อืม
dark ของผมละกัน
อืม
แล้วเคยแกล้งเพื่อนที่ dark ที่สุดอ่ะอยากรู้
โอ้โห
ที่บอกว่าเออ dark แบบ dark ไหนอะที่นึกไม่ออก
dark สุดเลยเหรอ คือผมอะ ไม่ได้เป็นคนลงมือเองแต่ผมก็แบบ
คุณมันจอมวางแผนนี่น่ะ
แต่ผมก็แบบเออก็เราลงแบบจอมวางไม่ได้ถึงจอวางแผนก็วางแผนปรึกษากับเพื่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าครูมาโตขึ้นมามันรู้สึกเสียใจนะแบบว่าเราเห็นเพื่อนแบบเข้าไปแบบเหมือนเข้าไปชนเพื่อนอีกคนนึงอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ลงไปนอนอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบเราก็ยังรู้สึกขำแต่พอโตขึ้นมาเรารู้สึกผิดนะรู้สึกว่าเออถ้าเป็นแบบคนใกล้ตัวเราเราจะรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยครับ
ใช่คุณต้องยอมรับว่าจอมวางแผน อืม อืม
แต่ไม่ได้ลงมือเองนะไม่ได้ลงมือเอง
เป็นจอมวางแผนนะ ถ้าเป็นของจาเหรอของจานะผมคิดว่าเขาจะเป็นคนที่เงียบๆแล้วมันจะดูแบบน่ากลัวเวลาแบบเขาโกรธหรืออะไรเงี้ยถ้าคนโกรธแล้วแสดงออกมามันจะเห็นได้ชัดแล้วเราจะรู้ว่าเฮ้ยเขาโกรธแล้วแต่ถ้าแบบเขาไม่พูดอะไรเงี้ยเขานิ่งใส่เราจะรู้สึกแบบอ่ะยังไงอะโกรธเรื่องอะไรแล้วแบบเขาจะทำอะไรเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอ่ะน่ากลัวแล้วนะอันนี้คือมุม
dark สุดเหรอ
dark ของเขา
เดี๋ยว
คุณมัน dark จริง
โอเคโอเค
เขาไม่ลงมืออ่ะแล้วเขาเคยโกรธเราแบบที่คิดว่าที่เราบอกว่า
จริง
dark อะเขาเคยไหม
ยังแต่เคยงอน
แล้วคุณไปเห็นมาจากไหนเดี๋ยวก่อน
คุณงอนไงคุณจำไม่ได้หรออุ้ยเรื่องนี้นานมากแล้วเนี่ยเป็นปีแล้วนะ
อ๋อไอตอนที่แกล้งแสดงไอ้เนี่ยนะที่สวมบทบาทอะนะ
ใช่ผมเคยแกล้งเขาผมไม่ได้แกล้งผมไม่ได้ตั้งใจอันนี้มันจะยาวนิดนึงแต่
เล่าเลยค่ะ
จะเล่าให้สั้นที่สุดคือตอนที่เราเรียน acting กันแรกๆครับครูการแสดง acting coach จะให้เราหาตัวละครให้เจอแล้วเราก็มันค่อนข้างจะหายากเขาก็เลยลองไกลๆมาให้เราดูว่าอ่ะประมาณนี้ตัวละครของเฟิร์สจะประมาณนี้นะเขาก็ลองอ่ะถ้าเราไม่คุ้นชินกับตัวละครเนี้ยลองเป็นตัวละครสักวันหนึ่งเป็นไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วพอดีวันนั้นผมเจอจาผมก็เป็นตัวละครนั้นไปแล้วตัวละครมันก็จะแบบไม่ค่อยพูดด้วยแบบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อ้าวเฟิร์สเป็นไรอะไรอย่างเงี้ยเขาก็น้อยใจ น้อยใจ
แล้วน้อยใจเขาทำไง
ผมก็ไม่ง้อผมไม่รู้เรื่องครับ <laughs> ผมไม่รู้ว่าแบบเขาน้อยใจไงผมก็อ่ะก็เราก็เป็นตัวละครของเราไปไม่บอกใครเพราะเราจะไม่บอกใครว่าเราแสดงอยู่ดูว่าแบบเพื่อนจะทักไหมอาจจะได้ผล
อืม
แล้วเรารู้ได้ไงว่าเขาน้อยใจอ่ะ
เออ
เอ้ตอนนั้นเพื่อนบอกหรือใครบอกไม่แน่ใจว่าเขาอะ
คุณรู้ได้ไง พี่เขาแซวกัน <laughs> พี่เขาแซวกันคือผมก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรไงแล้วเราก็เลยไปถามพี่ในเขาเรียกว่าพี่ในกองถ่ายครับว่าแบบเออเฟิร์นเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยผมไปทำอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
น้อยใจนะ ใช่ไหม อืม
เขาก็เลยแซวๆว่าน้อยใจกันอะไรอย่างเงี้ย
อืมไม่ dark เลยอะส่วนคุณ dark ไม่ dark นะ อ๋อคุณจ้างวานคุณจ้างวาน
ผมจ้างวาน dark กว่าทำเองอีกเนี่ยก็เวลาแบบอยากกินขนมอะไร
อ่ะ
อือฮึ
อย่างเงี้ยเขาก็จะแบบว่า dark คือยังไงแบบว่าบอกไม่ถูกอะมัน <laughs> อธิบายไม่ถูกว่ายังไงก็คือแบบหงุดหงิดไหม
คือผมถ้าผมอยากกินขนมผมถ้าอยากกินจะต้องเราจะต้องพยายามให้เราได้ก็คือโดยการบังคับโดยการจ้างวานบังคับยัดเยียดใส่ส่งให้เขาซื้อขนมให้เราให้ได้ครับ
นะ
แบบ ผมอยากจะกินเค้กวันนั้นแบบว่าผมจะกลับผมถ่ายซีรีส์กำลังจะกลับจากกองครับผมแล้วขนมเค้กก็มันเหลือชิ้นเดียวที่อยู่ในคาเฟ่ผมก็แบบพี่ครับแบบพี่ทีมงานพี่ครับซื้อขนมให้ผมหน่อยแล้วแบบค่อยๆเป็นเลียมแทะโลมว่าแบบพี่ครับซื้อให้หน่อยพี่ครับอะไรอย่างเงี้ยแบบพยายามแบบให้ได้อะไรอย่างงี้แล้วเขารู้แต่คือไม่รู้เขารู้ได้ไงแต่คือผมมาคุยกับพี่ทีมงานเฉยอยากกินขนมอันเนี้ยเอาให้หน่อยได้ไหมอะไรอย่างงี้แต่เราต้องขอกินฟรีนะพี่
อืม ผมบอกแล้วผมเป็นคนจ้างวาน
ไม่จ่ายตังค์ ไม่จ่ายตังค์เราขอไม่จ่ายตังค์
ถือว่ายังไม่ dark มาก
ใช่ครับเป็นเองไม่นานมาก
แล้วเขาไม่เคยโกรธอะไรเลยเหรอ
นี่ผมโกรธผมชอบเงียบโกรธแล้วก็เนี่ยหายไปเลยออกทะเลไปเลยครับหายไปเลย
ชอบเวลาที่เขาเต้นนะมุมสว่างเขาคือแบบทำให้เรามี
อืม
energy อะไรอย่างเงี้ยในวันที่แบบถ่ายงานหรือว่าอะไรเงี้ยเราจะเห็นเขาแบบเต้นกับพี่ในกองถ่ายพี่ทีมงานอะไรเงี้ยเขาก็เต้นแบบทุกคนต้องไปหาดู
อืม อืม
นะเป็นมุมสว่าง
อ่า
<laughs> ไม่ต้องคิดเลยเนี่ยมาเลยมันก็รู้สึกมันตลกเดียวก็รู้สึก
<laughs> คุณ
energy เยอะวะมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าแบบจากที่เราแบบ energy ยังปานกลางอยู่มันก็ขึ้นมาแบบมันก็แบบเพิ่มความอารมณ์เราขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไหนเต้นยังไงคะ sample นี้
ผมว่าแล้วคุณจา
<laughs> ผมไม่เกี่ยว
คุณ คุณก็เต้นกับผมแล้วแหละคิมูโนโตะของคุณน่ะคือผมมาเต้นเต้นไปเรื่อยแบบว่าตาม
ผมไม่เกี่ยว
TikTok อะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นอะไรนะที่มันจะเป็นวางมืออย่างเงี้ยที่มันตึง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 ฟึ้งตึงเนอเลอเลอเลอตึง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  ตึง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 อะไรอย่างเงี้ย
เติงเติงเติง นี่จบเพลงเลยนะ นิดนึงอันนี้จบเพลงแล้วนะ
อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นครับ
เฟิร์สอะรู้สึกว่ามุมไหนของจาที่สว่างแล้วก็ฮิวใจเรา
เขาเป็นคนที่ใส่ใจ เป็นคนที่ค่อนข้างจะใส่ใจคนอื่นแบบว่าลงรายละเอียดอะไรเงี้ย คือเวลาผมเครียดหรือเวลาผมแบบทำงานอะไรเงี้ยเขาจะคอยมาแบบมาแกล้ง คือเราก็ไม่รู้หรอกเขาแกล้งเพราะอะไร แต่คือเรามารู้ที่หลังว่าพอแกล้งเพราะแบบคนอื่นบอกว่าเห็นเราหงุดหงิดนะ แต่ว่าจาแบบไปแกล้งแบบเล่นให้แบบหายหงุดหงิด เพราะว่าแบบเราซีเรียสกับบทมากแล้วเราจะแบบจ้องอยู่กับบทอะไรอย่างเงี้ยครับ เรื่องแบบอย่างของกินเรื่องนู่นเรื่องนี้อะไรเงี้ยเขาก็จะคอยแบบสังเกตว่าที่เราชอบกินอะไรไม่ชอบกินอะไรอะไรเงี้ยชอบกินพริกไม่ชอบกินพริกอะไรอย่างเงี้ยครับผมของหวานอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้แบบอ่ะปิงซูก็ไปกินสี่ขนมอะไรเงี้ยเดี๋ยวเอาไปให้ผมก็สบายใจได้กินของฟรีใครก็สบายใจพี่ อยู่แล้ว แต่จริงๆเขาเป็นคนจริงๆเป็นคนดีนะ
เอ้า
เออเออเออพอคิ
พี่เซเว่นช่วยผมด้วย
ดไปคิดมาสรุป dark ไม่ dark นะคุณเป็นคนจ้างวานจริงปะเนี่ยเอาดีๆอืม
ดาร์ก
ผมชอบนะผมรู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่จริงๆอ่ะเวลาเราอยู่กับใครทำแบบอยู่กับเขาแล้วมันทำงานมันดึงให้เราอยู่ด้วยกันจนรู้สึกว่าบางทีมันสนิทกันไปเรื่อยๆแล้วมันค่อยๆโตกันไปเรื่อยๆพอมันผ่านมาถึงแบบ2ปี2ปี3ปีอะไรเงี้ยหรือผ่านกันจนแก่อะไรเงี้ยเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราโตกันมาเราผ่านอะไรกันมาก็ไม่รู้มันอาจจะไม่ใช่เรื่องแย่หรือเรื่องที่ดีมากแต่สุดท้ายเราแบบโตด้วยกันมาแบบใช้ชีวิตด้วยกันมาพี่มันช่วงหนึ่งของชีวิตอะมันดีผมคิดว่าก็ใช้คำว่าเติบโตครับ
สำหรับผมเหรอผมคิดเป็นทะเลกับหาดทรายแล้วกัน
ยังไงมีนัยยะไงผมอยากรู้
ผมคิดว่าเหมือนมันคือสิ่งที่คู่กันโดยแบบเราคิดว่ามันคู่กันนะแต่เมื่อไหร่ที่มันขาดกันเราจะไม่ได้มองว่าอันนั้นคือทะเลถ้าเกิดทะเลไม่มีหาดทรายเราก็ไม่ได้มองว่าเป็นทะเลใช่ไหมครับแต่พอมันมารวมกันมันก็คือทะเล
อืม
เข้าใจไหมครับมันเหมือนสิ่งที่เป็นธรรมชาติโดยที่ไม่รู้ตัวแล้วก็ขาดกันไม่ได้แบบไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
อืม
อยากขอบคุณในหลายๆฝ่ายเลยฝ่าย Me Mind Y ฝั่งพี่เมย์ฝั่งนักแสดงฝั่ง First ฝั่งทุกคนที่มีส่วนร่วมในนี้รวมถึงแฟนคลับทุกคนอยากขอบคุณนะครับที่เป็นส่วนหนึ่งในการเติบโตของเราเป็นส่วนหนึ่งในการก้าวพัฒนาของเราก็ในหัวของผมตอนนี้มันมีแต่คำว่าขอบคุณจริงๆครับที่มาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตผมครับ
ของเฟิร์สก็เหมือนกันครับก็คืออยากขอบคุณทุกคนที่เต็มที่แล้วก็ให้ใจกับการทำงานเรื่องนี้เอาจริงๆเราเหมือนเป็นครอบครัวแล้วพอซีรีส์มันจบไปมันเหมือนกับว่าต้องจากกันไม่รู้เพราะอะไรนะแต่คือจริงๆมันไม่ได้จากกันหรอกแต่ความรู้สึกมันเหมือนกับว่าเราจะห่างกันจริงผมไม่ชอบการจากลาอะไรอย่างเงี้ยอย่างพี่ๆแฟนคลับเงี้ยเขาจะบอกเฮ้ยไม่อยากให้จบจังเลยจริงๆเราก็ไม่อยากให้จบตอนเราถ่ายจบเราก็รู้สึกว่าเราอยากถ่ายต่อไปเรื่อยๆแต่ทุกอย่างมันต้องแบบเติบโตแล้วก้าวไปข้างหน้าครับผมก็อยากขอบคุณทุกคนอยากขอบคุณพี่ๆแฟนคลับขอบคุณพี่เมย์ขอบคุณทีมงานขอบคุณจาครับก็ไว้มีโอกาสเราคงได้กลับมาร่วมงานกันอีกอะไรอย่างนี้หรือว่ามีผลงานร่วมกันต่อๆไปครับในอนาคต
วันแรกที่ได้มารู้จักกันได้เจอกันก็น่าจะเป็นโปรเจกต์ของ
อืม
Y Icon นะครับมา
ใช่
cast เรื่อง TharnType The Series เนาะก็ได้มาเจอกันได้มา cast คู่กัน หลังจากนั้นก็อยู่ด้วยกันตลอดไปเรียนเวิร์กช็อปด้วยกันไป
อืม
นู่นไปนี่ต่างๆด้วยกันผ่านสถานการณ์ต่างๆที่ทุกคนก็พบเจอมาด้วยกันแล้วก็ผ่านมาได้ด้วยกันก็รู้สึกว่าเราก็มาไกลเหมือนกันเนาะ
อืมใช่
ตลอด 2 ปีอะไรอย่างเงี้ยก็พอคิดแล้วก็อยากขอบคุณเขาครับขอบคุณเฟิร์สขอบคุณทุกๆคนที่พาผมก้าวผ่านอะไรที่อาจจะเป็นสถานการณ์ที่ไม่ work สำหรับเราผ่านมันมาได้ให้เรารู้สึกโตขึ้นแข็งแกร่งขึ้นได้ครับ
ถ้าสำหรับผมผมรู้สึกว่าพอพี่ถามแบบให้ลอง recap ดูอะไรเงี้ยมันเหมือนกับว่ามันผ่านมาเยอะมากแล้วแล้วมันก็หลายเรื่องเหมือนกันอะไรเงี้ยก็ใจหายนะเพราะว่าแบบซีรีส์ก็ on จบเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยรู้สึกจุกอกนะพี่เวลามา recap ชีวิตตัวเองกับความสัมพันธ์อะไรเงี้ยการที่เราเติบโตไปกับใครเงี้ยอย่างที่จ้าบอกอยากขอบคุณมันมีทั้งเรื่องที่ดีทั้งไม่ดีในความสัมพันธ์อะไรเงี้ยแต่สุดท้ายเราผ่านมาด้วยกันแล้วอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยมาถึงตอนเนี้ยผมคิดว่ามันโอเคนะผมว่ามันก็คุ้มอะไรเงี้ยครับก็อยากให้จาประสบความสำเร็จในชีวิตต่อๆไปอะไรอย่างงี้สาธุหวังว่าอนาคตเราจะได้ทำงานร่วมกันอีกอะไรอย่างงี้มีงานร่วมกันเยอะๆเราได้เจอกันบ่อยๆมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมไว้มีโอกาสก็เดี๋ยวรอดูผลงานของพวกเราในอนาคตนะครับ
ช่องทางการติดตามของผมนะครับใน Instagram นะครับจาจาครับ JJAA JAAAA ครับแล้วก็ใน Twitter พี่ทำเนาหลุดแล้ว
มัน A เยอะมากนะพี่ J J A A A J
ใช่ ครับ A 4 ตัวครับเดี๋ยวขึ้นตรงนี้ครับ แล้วก็ Twitter ครับ JAESTSX ครับผม
ของผมก็ IG กับ Twitter อันเดียวกันนะครับผม first_fh ครับ first_fh ครับ ผมเล่น TikTok ด้วยนะ
อ่ะ
แต่ผมจำชื่อ TikTok ตัวเองไม่ได้ครับ
ชื่อเดียวกันเปล่าใช่ไหม
ไม่ชื่อเดียวกันแต่ถ้า
ไม่ใช่เหรออะไร
search คำว่า
First
first_fh ก็มี
เอาเดี๋ยว
เดี๋ยวขึ้น TikTok ให้ผมด้วยนะครับ ผมเต้น
<laughs>
มันเป็นคนละคนกับคนที่อยู่ใน IG มันเป็นแบบว่าช่องทางของการ relax ของเรา
อ่ะไหนลองเต้นสิ
คิมิโนโตะนี่ เต้นอย่างนั้น
เอาแล้วนะ
อ่า
ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทางช่อง
madan.fun ด้วยนะครับ ไว้เจอกันครับ
รวมทุกโมเมนต์
จิ้นฟินฟัน
ที่ madan.fun ครับ